ไปใส่ตรงนั้นน่ะ อุ้ยแม่
แม่ แม่ แม่รอหนูก่อน
เอามาแล้ว กูย่านคือกัน
อุ้ย แม่
ได้ไหมคือบ่มีเห็ดจักดอกบาน คนมาเก็บคือได้หลายแต่บัดเฮามาหาคือบ่มีจักดอก มันผู้ใด มาหาเก็บออกก่อน มาเฮ็ดมาอยากจะเฮ็ดก็ได้ มันได้ก็บ่มี ผัดเพิ่นผัดได้ คือว่าเก็บเอาใส่ บ่มีจักดอกต้น เขามาเก็บได้หลายอู้มันเฮ็ดมันอยากว่ะ เขาไปเก็บสาเขาคือได้ เก็บผักเก็บแม่เฮ็ดก็ได้ อู้มันมีจักดอก เนี่ยของตัวมันมีจักดอกจังสิ มันมีจักดอก เพิ่นมาเก็บบ่ได้มีแต่ตาเป่า เฮ็ดบ่ออกเฮ็ดเขาออกแล้ว เพิ่นมาเก็บบ่ได้บ่มีเลย
ตอนเยอะๆก็ไม่ชวนมาหาหรอก ตอนไม่มีแบบพามาหาอะไรเนี่ย แม่หิวข้าวแล้วกลับบ้าน
โอ้ยหาอีกก้อนจานได้จักสองดอก
โอ้ย เห็ดไม่มีพอดอกเนี้ย ตอนมีก็ไม่พามาหรอก ตอนไม่มีล่ะพาเอามา
โอ้ยกูสิจักตลอดว่าเมื่อใดมีบ่มี
เขาคือมาหากันได้เยอะแท้เราคือไม่มี เห็ดไรเห็ดไร หู
มันก็หลายลีตัวละทุเที่ยนั่นกูจักว่ามันสิบ่มีจังซี่ซะบ่
ปลุก ตื่นแต่ดึกแต่ดื่น จนสายแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
โอ้ย
เสียเวลา ได้พอสามดอกไหมนั่นยังไม่ได้พอดอกเลยเนี่ย อุ้ย เสียงเอียงล่ะแม่ เสียงอะไร เสียงอะไรแม่
บ่แม่นพี่หลอกบ่ เดี๋ยวแม่ก็หาเคลียร์กันนะ หาอีกกันนะหาได้ตื่มกันจักดอกสองดอก
แม่ เสียงอะไรไม่รู้แม่
ยังใส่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 
เสียงมัน เสียงใบไม้หรืออะไรไม่รู้
บ่แม่นพี่หลอกบ่
กลับเถอะไป
ไปไปไป พี่หลอกแล้วครับ
คนในป่า แม่ไป
เอ้ยกูไปก่อนนะ
เอา
อุ้ยเห็นไหม
แม่แม่แม่
ว่าจะมึงแล้ว
รอหนูก่อน
กูย่านทุกสันอยู่
อุ้ย แม่ ได้แล้ว
มา
แล้วพี่ชิดค่อยแพนกล้องมาทางนี้นะ หนูจะแอบแม่อยู่ตรงนี้นะ
นี่แม่มึงออกมาน้ำไหลบาทนึงหันกูก็พักลม
แม่ ไปเร็วรีบไปขึ้นรถ ออกมาตอนไหนนี่ เอายัง แม่ เราต้องรีบกลับเดี๋ยวเราจะไม่มาอีกแล้วนะเก็บเห็ด มาตอนไหนก็ช่างเถอะไปเร็ว แม่ น่ากลัวมากเลยแวบลงมาเลยเร็ว
เห็นสิ
โอ้ยเร็วเร็ว